วลาดามียปูตินเปิดเผยฮะสหภาพยุโรปเนี่ยที่ผ่านมาก็ประกาศคว่ำบาตรรัสเซียคว่ำแล้วคว่ำอีกคว่ำแล้วคว่ำอีกเจอรัสเซียทําการตอบโต้ด้วยสงครามพลังงานร่วมกับกลุ่มโอเปกพลัสดําโดยซาอุดีอาระเบียกลุ่มตะวันออกกลางทั้งหมดที่เคยโดนฝั่งสหภาพยุโรปรุกกลานปุกป,ปั่นแบ่งแยกให้ลบกันเองนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทือศักดิ์จีงกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะการต่างประเทศวันนี้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองและการรายงานข่าว,าวเกี่ยวกับเรื่องของพระองค์พาซึ่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียว มีการส่งแพตริออตได้อะไรมากกว่าที่คิดนะผู้เชี่ยวชาญชี้นะครับพนทากอนส่งยาแรงนะครับระบบป้องกันหา,าอากาศแพทติออตให้กับยูเครนมีความหมายกับสงครามของปูตินนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรบายงานนะครับ,รนะรบว่าผู้เชี่ยวชาญชี้ระบบป้องกันหา,าอากาศแพตริออตที่รัสเซียไม่ต้องการให้สหรัฐอเมริกาส่ง ให้กับยูเครนมีความสําคัญทางสงครามกับประธานาธิบดีวาลาดามียปูตินเป็นอย่างมากทั้งในเงื่อนไขเพิ่มความแข็งแกร่งเงืเง่อนเวลาที่ป้อนให้หลังสงครามที่ลากยาวเปลี่ยนทิศทางทางอากาศนะครับแทนในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนานการมันติที่คาดว่าจะเร็วสุดนะเพนตะก้อนน่าจะไฟเขียวอย่างประกาศให้รู้ว่าคำขู่ของรัสเซียทำอะไรสนับสนุน จากตะชาติตะวันตกนั้นไม่ได้นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าเหตุการณ์สุดสลดนะครับฝรั่งเศสโดนหนูรถแฟนบอลน,นะครับซึ่งเป็นเด็กนะฮะปรากฏว่าทีมน้ำหอมชนดับทางใต้นะครับหลังทีมชนะโมโร็อกโกผ่านเข้ารอบฟิแนลฟีฟ่าเวิลด์คัพเป็นที่สำเร็จ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเด็กชายชาวฝรั่งเศสวัย14ปีเสียชีวิตในโรงพยาบาลหลังโดนแฟนทีมชาติแดนน้ำหอมติดธงชาติขับรถพุ่งชนในมงเบอร์ีเยนะครับทางตอนใต้ของฝรั่งเศสก่อนตัวคนขับรถนั้นจะทำการหลบหนีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานหลังจากทีมฝรั่งเศสคว้าชัยสำเร็จสามารถผ่านเข้ารอบฟนอลฟีฟ่านะครับ เวิลด์คัพที่กาตาประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันผู้นำา EU ก็มีการถกหาวิธีการรับมือนะครับกฎหมายอุดหนุนรถไฟฟ้าของสวีเดนนะครับวันบริษัทยุโรปถูกกีดกันจุดชนวนสงครามทางการค้า ผู้นำสหภาพยุโรปนัดถกเกี่ยวกับข้อพิาพาททางการค้าที่ EU มีอยู่กับอเมริกันนะครับซึ่งอาจจะจุดชนวนการแข่งขันอุดหนุนอุตสาหกรรมในท้องถิ่นและสงครามทางการค้าระหว่างมหาอำนาจนะครับซึ่งเป็นอำนาจเศรษฐกิจโลกนะรายที่2นะครับในขณะที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบีย้ย0.5สูงนะสู่ระดับสูงสุด ในรอบ15ปีย้ำเดินนโยบายนี้ต่อจนถึงมีดปีหน้าแม้เศรษฐกิจจะถดถอยนะครับเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายรอบใหม่เพื่อสกัดอัตราเงินเฟ้อ0.5%ไปอยู่ที่4.25นะครับถึง4.50%ถือว่าเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี2007ที่ผ่านมา แถมเตือนด้วยว่ายังต้องปรับเพิ่มต้นทุนนะครับการกู้ยืมเช่นนี้ต่อในปีหน้าแม้คาดว่าสภาวะเศรษฐกิจอาจจะขยายตัว0.5ก็ตามนะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจาราคาน้ำมันก็เริ่มลง1ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับทองคำร่วง30นะครับดอลลาร์สหรัฐอเมริกาดาวโจนพุ่ง760จุดนะครับผวาขึ้นอัตรา ดอกเบีย้ยของเฟดหรือธนาคารกลางของสหร,รัฐอเมริกาซึ่งเศรษฐกิจก็เข้าสู่สภาวะถดถอยนะครับน้ำมันขยับลง2ดอลลาร์สหร,รัฐทองคำปิดลบ <c oughs> นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มอุปสงค์สืบเนื่องมาจากเงินดอลลาร์แข็งค่าและธนาคารกลางของสหร,รัฐอเมริกานะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบีย้ยเพิ่มเติมนะครับขณะที่ปัจจัยดังกล่าวจุดให้วอร์ซิทร่วงหนะักดาวโจนดิ่งลงเกือบ 800จุดเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ UN ก็อลมานนะครับพยาบาลขอไปฮะอังกฤษอลมานนะครับพยาบาลทำจริงนับแสนประงานประท้วงนะครับเรียกร้องขึ้นค่าจ้างท่ามกลางวิกฤตค่าครองชีพพวกพยาบาลสหาราชอาณาจักรประงานอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นเวลา1วัน ในการประท้วงเรียกร้องขอขึ้นค่าจ้างและปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงานแม้มีคำเตือนว่าอาจจะทำให้ชีวิตของคนไข้ตกอยู่ในความเสี่ยงก็ตามรายงานระบุว่าสมาชิกของราชวิทยาลัยพยาบาลนะครับสูงสุดจำนวน1 0 0 0 0แคนในอังกฤษเวลไอซ์แลนด์เหนือได้หยุดทำงานต่อเนื่องตั้งแต่8นากาถึง20นาฬิกา GMT หลังจากที่ปฏิเสธข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างงานนะถึงแม้ว่าจะได้นายกรัมตรีใหม่นะครับติชีชีนุกเนี่ะครัปรากฏว่ายังคงไม่สามารถที่จะทําให้อังกฤษมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นในขณะที่ชาวเน็ตก็ชื่นชมหนูน้อยนะครับวัยหขวบทําเองได้ทุกอย่างเลี้ยงสัตว์ทําอาหารซ่อมแซมฟาร์มเด็กชายวัยหขวบรายหนึ่งจากเขตปกครองตนเอง มองโกในจีนนะครับกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์หลังปรากฏเรื่องราวของหนูน้อยสามารถทำได้เองทุกอย่างไล่ตั้งแต่เลี้ยงปศุสัตว์ประกอบอาหารและซ่อมแซมฟาร์มของครอบครัวนะครับในขณะที่ยูเครนก็รู้กันดีเชื่อเป้าหมายของรัเสเซียยังเหมือนเดิมลากยาวสงครามพิชิตดินแดนทั้งหมดของยูเครน นายพลหนุรายหนึ่งของยูเครนนะครับระบุว่ามอสโกมุ่งทําสงครามระยะยาวและยังคงต้องการพิชิตพรมแดนทั้งหมดของยูเครนในขณะที่นายทหารระดับสูงอีกคนคาดว่ารัสเซียจะเปิดฉากโจมตีถล่มกรุงเคียฟนในช่วง่วงต้นเดือน,นมกราคมปีหน้านะครับในขณะที่ปูตินก็เยอยยูเจอวิกฤตนะครับเศรษฐกิจ เป็นเพราะผู้นำอ่อนแอทำตัวเป็นพรมเช็ดเท้าของสหรัฐอเมริกาปัญหาทางเศรษฐกิจในปัจจุบันของสหภาพยุโรปนรับหรือ EU แสดงออกถึงทัศนคติที่ไม่เป็นมิตรของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อยุโรปเป็นผลลัพธ์โดยตรงจากการแสดงความอ่อนแอของผู้นำาอ u ความเห็นของประธานาธิบดีวาลาดาเมียป,ปูตินแห่งรัสเซียนะครับที่มีการเคลื่อนไหว ในขณะที่ปูตินก็แฉยับนะ EU นำเข้าสินค้าของรัสเซียเพิ่มขึ้นแม้คว่าบาทรนะครับเป็นชุดชุดพวกประเทศ EU นะครับยกกระดับนำเข้าสินค้ารัสเซียในปีนี้แม้กลุ่มกำหนดมาตรการคว่มบาตรเล่นงานมอสโกไปแล้วหลายต่อหลายรอบจากการเปิดเผยของประธานาธิบดีวลา,าดาเมียปูตินระหว่างการประชุมสภา พัฒนายุทธศาสตร์และโครงสร้างแห่งชาติของรัสเซียปูตินอ้างว่าบรรดาพวกผู้นําประเทศยูยังคงบริโภคสินค้าจากรัสเซียแต่ระง,งับไว้ซึ่งการป้อนอุปทานผลิตภัณฑ์ของตนเองมาอย่างรัสเซียซึ่งปูตินกล่าวว่าไม่อาจปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปอย่างนี้โดยไม่มีจุดสิ้นสุดดังนั้นรัสเซียจะมองหาคู่หูทางการค้าใหม่นะครับในขณะที่สื่อทั่วโลก ก็มีการรายงานนะครับประาการทรงพระประชวนของพระองค์พาเซเอ็นก็รายงานว่าทรงหมดสติระหว่างฝึกสุนัขส่งเลี้ยงเพื่อเข้าทําการประกวดสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสื่อทั่วโลกนะครับต่างรายงานข่าวพระประชวนของพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระจะกิติยาภานะครับระหว่างที่ทรงทําการฝึกสุนัขส่งเลี้ยงทรงมีพระอาการประชวนหมดสติ ด้วยพระอาการทางพระไทยโดยล่าสุดพระองค์ทรงประทับรักษาพระองค์ณนะโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยนะครับสื่อทั่วโลกยกย่องพระองค์ให้ในฐานะเจ้าฟ้าแห่งไทยมุ่งมั่นในการปฏิรูปการลงโทษทางอาญาในไทยนะครับสื่อ BBC ของอังกฤษารายงานว่าสำนักพระราชวังนะครับได ถแถลงเร่งด่วนนะประอาการของพระองค์ท่านนะครับและในหลวงในรัชกาลที่10นะครับก็เสด็จพระดำเนินไปแล้วก็บอกว่า,าพระองค์นั้นไปฝึกสุนัขส่งเลี้ยงเพื่อทำการประกวดนะครับรายการ Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army 2022นะครับตามถแถลงการก็มีการระบุถึงการป่วยที่พระไทยสื่อเสียงของอังกฤษถแถลงการว่า จุดหนึ่งที่มีอาการคงที่นะครับขณะที่เดลิเมสื่อของอังกฤษของอีกสำนักอ้างว่าสาเหตุที่ทำให้ในายกบุตรีพลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจบินกลับประเทศไทยจากการเยือนต่างประเทศก่อนกำหนดนะครับข่าวพระอาการประชวนของพระองค์เป็นเรื่องที่น่าสนใจไปทั่วโลกโดยมีสื่อต่างประเทศหลายสำนักรายงานเป็นข่าวนะครับเบื้องต้นว่า CNN นะครับของสหรัฐอเมริกา Sky ย e ิ s ของอังกฤษนะครับสถานีโทรทัศน์ A.B.C.News นะครับของออสเตรเลียสำนันข่าวอันจาซิล่าของกาตาเป็นต้นนะครับซึ่งพระองค์ก็ถูกยกย่องว่าเป็นเจ้าฟ้าแห่งไทยมุ่งมั่นปฏิรูปการลงโทษทางอาญาในไทยอย่างยาวนานหลังจากที่สำเร็จการศึกษาดูดีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยคอร์แนลประเทศสหรัฐอเมริกาครับในเชิงปรากฏการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นทั่วโลกนะครับต่างยกย่องนะครับ รพระองค์พานะครับเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องของคดีอาญาที่อยู่ในประเทศไทยนะซึ่งพระองค์ก็สําเร็จการศึกษาในระดับเริาเอกนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่สาคัญไปมากกว่านั้นนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับกลุ่มที่ต่อต้านก็มีการต่อต้านอลเดีวผมจะทําคลิปเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่เรื่องราวของการต่างประเทศฮะ การต่างประเทศตอนนี้อากาศที่เด็บหนาวนะครับและความมืดมิดที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนกำลังเป็นประเด็นอาวุธที่เรียกว่าเพจิออตนะครับกำลังจะถูกส่งจากสหรัฐอเมริกาไปยังยูเครนนะครับฝั่งยูเครนฝั่งสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าจะเป็นตัวแปรในการเปลี่ยนเกมในการทำสงครามในยูเครนนะครับก่อนหน้านั้นนายพลทั้งหลาย นักวิเคราะห์ทั้งหลายเชื่อว่ายูเครนจะปิดฉากภายใน7วันสำหรับสงครามในยูเครนแต่ตอนนี้เขาวิเคราะห์ว่ายูเครนปรับกลยุทธ์นะครับที่จะค่อยๆลุกคืบไปอย่างช้าๆไม่เร่งนะับที่จะทำสงครามประเด็จศึกเอาชนะยูเครนไปอย่างถาวรในเชิงงานสังคราะห์สิ่งที่น่าสนใจ วาลาดามียปูตินเปิดเผยฮะสหาภาพยุโรปเนี่ยที่ผ่านมาก็ประกาศคว่ำบาตรารัสเซียคว่ำแล้วคว่ำอีกคว่ำแล้วคว่ำอีกเจอรัสเซียทําการตอบโต้ด้วยสงครามพลังงานร่วมกับกลุ่มโอเปกพลัสดําโดยซาอุดิอาระเบียกลุ่มตะวันออกกลาง,ท,งทั้งหมดที่เคยโดนฝั่งสหภาพยุโรปรุกรานปุกปัน่นแบ่งแยกให้ลบกันเองนะครับปรากฏว่าจับมือขึ้นราคาน้ํามันด้วยกันลด กำลังการผลิตลงนะครับทำให้ราคาน้ํามันนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็ไปขอเวเนซุเอลาขออิหร่านนะครับเข้ามาเพิ่มกําลังการผลิตนะครับเวเนซุเอลายินยอมแต่อิหร่านไม่ยอมก็มีการแบ่งแยกอิหร่านจนเป็นที่มาการจุมนุนประท้วงยาวนานเกือบ2เดือนนะครับในอิหร่านจนเป็นที่มาของการขู่ที่จะปิดช่องแทบช่องแคบฮอร์มูสนะครับซึ่งเป็นช่องแคบที่ฝั่งยุโรป ใช้ในการลำเลียงสินค้าและน้ำมันไปยังประเทศของตนเองนะครับประเด็นขนาดนี้ปูตินก็ออกมาแชะถึงแม้ว่าจะมีการคว่ำบาตรเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ายังคงมีการซื้อสินค้าจากยูเกรนอย่างสม่ำเสมอและเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำไปในส่วนของสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับอัตราเงินเฟอ้ออย่างหนัก ล่าสุดเฟดธนาการกลางของสหรัฐอเมริกามีการเพิ่มอัตราดอกเบีย้ยฮะ0.5%ตอนนี้ก็4ขั่วกว่าแล้วนะครับ4.4 4.5แลวที่มีการเพิ่มอัตราดอกเบีย้ยเข้ามาสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสาภาพยุโรปตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่อังกฤษเกิดการชุนดุมประท้วงจากอัตรางเงินเฟอ้อข่าวแรงที่ไม่เพียงพอนะครับตอนนี้พยาบาลน,นับแสนคนหยุดประท้วงถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่มีสัญชาติอินเดีย นะครับนับถือศาสนาฮินดูนะครับเข้ามาทําการปกครองอังกฤษก็ตามนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ วารางภูสืบจากครีวงยืนยงมั่นคงภัยบุญชาวไทยเถิดทูนราชาวิ่งขวัญชาไทยพระเจ้าอยู่มหาวาชิราลงกรณ์ดินทระเทพย่าวรางกู พระชาชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระการุณาเกืือกูลตามรอยบาทพระราชาบิดาอาจองทรงนำชาติอย่างอาจทานพระปีชาชาญการดินปกป้องประชาโรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาทรงครอบและพัฒนา พระเจ้าโยวมหาวาชิราลงกน์อดินทระเทพยกวารานกุแสงแห่งวชิราสองฟ้าให้โลกจำรูน พวงชนเพื่อทูนขอพระองค์ทรงพระเจริ ดนพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินพระเทพยาวรานคูแสงแห่งวชิราสองฟ้าให้โลกจำรูน งชนเิอทูลขอพระองค์ทรงพระเจริ